สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันพุธที่ 20 กรกฎาคม 2565 นะครับ ก็เผลอแป๊บเดียวนะครับ ใกล้จะสิ้นเดือนกันอีกแล้ว เดือนหน้าก็คงจะเป็นวาระสำคัญนะครับของชาวรากหญ้านะครับในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่นะครับตอนนี้เนี่ยทางฝั่งรัฐบาลเองยังอยู่ในช่วงระหว่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับกับทางฝั่งวิปฝ่ายค้านเขาก็น่าจะกินระยะเวลาเป็นสัปดาห์นะครับ ก็ดูแล้วคงไม่มีอะไรมากนะครับ ซักกันไปฟอกกันไปสุดท้ายแล้วก็เหมือนเดิม เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อมีการโหวตลงคะแนนเสียงไม่ไว้วางใจ หลายๆคนก็ยังเลือกที่จะโหวตให้คะแนนฝั่งรัฐบาลอยู่นะครับ พวกเราก็ต้องทำใจนะ ก็ให้อยู่กันไปจนครบวาระ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ ก็หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็แน่นอนครับ ผู้นำทุกคนไม่ว่าจะหน่วยงานไหน มันก็มีทั้งดีและแย่ปะปนกันไป ดีเราก็ชม ไม่ดีเราก็ต้องตำหนิ ก็ต้องทักท้วงกัน มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าการทำงานของหน่วยงานราชการเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นงานอาสาที่เข้ามาทำไม่ว่าจะเป็นการลงสมัครเพื่อรับการคัดเลือก หรือแม้กระทั่งการสอบบรรจุ ทุกคนล้วนแต่เลือกกันมานะครับ ประชาชนไม่ได้เป็นผู้ไปร้องขอไปอ้อนวอนให้ท่านมาบริหารนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องมาพูดคุยกันนะครับก็มีเรื่องของเงินเพิ่มพิเศษของผู้สูงอายุนะครับ หลายท่านรับเงินสดนะครับ ที่อบต.เทศบาลสำนักงานเขต ยังไม่ได้รับเงินนะครับ ส่วนท่านที่รับเงินผ่านบัญชีธนาคาร อันนี้ได้รับกันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่มีปัญหาอะไรทีนี้วันนี้แอดมินก็ไปตามข้อมูลหาข้อมูลมาเพิ่มให้ทำไมว่าของแม่ยายนะครับ คุณแม่ยายอายุ 90 เนี่ยก็ยังไม่ได้รับเนื่องจากท่านรับเป็นเงินสดที่อบต.นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบล ก็ภรรยาไปสอบถามสรุปว่ายังไม่ได้มีการไปเบิกเงินมา ทีนี้มันติดขั้นตอนอะไร เดี๋ยวผมจะไปดูว่าระบบขั้นตอนของราชการเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับเงินงบประมาณเอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่หลายคนก็ไม่อยากรับผิดชอบ เพราะว่าถ้ามันมีประเด็นอะไรขึ้นมา ทุกคนก็รับผิดชอบกันไม่ไหว ก็ต้องไปไล่กันตั้งแต่ด้านบนว่าถ้าจะแก้ระบบการเบิกจ่ายนี้ให้มันรวดเร็ว ให้มันทันท่วงทีกับปากท้องของพี่น้องประชาชนยังไง เดี๋ยวค่อยไปคุยกันนะครับ ไปดูเหตุผลเพราะแอดมินไปตามข้อมูลมาให้รวมถึงจะต้องเตือนภัยในเรื่องของมิจฉาชีพนะครับ ตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนตอนนี้นะครับ ทั้งส่วนตัวของผมเองทั้งเพื่อนๆที่รู้จักหลายท่านนะครับ ก็มีการโดนนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดนมิจฉาชีพหรือแม้กระทั่งแฟนช่องข่าวเองเนี่ยก็เพิ่งจะทักมาถามผมเมื่อสักครู่นี้ว่าไอ้ข้อความแบบนี้เนี่ยมันเป็นมาตรการภาครัฐ หรือว่าเป็นแก๊ง18 มงกุฎมิจฉาชีพ ก็เดี๋ยวจะมาเน้นย้ำให้ทราบนะครับ ไปเริ่มกันที่เหตุผลของการจ่ายเงินของผู้สูงอายุล่าช้านะครับ หมายถึงว่าท่านที่ได้รับเป็นเงินสดนะเฉพาะท่านที่รับเป็นเงินสดนะครับ อ่ะนี่แอดมินก็เอามาฝาก นะครับเป็นคำตอบจากทางด้านของชมรมพัฒนาชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยนะครับ นะก็ ตอบคำถามของท่านผู้ชมท่านนี้ นะครับที่ถามเข้ามาว่าเงินพิเศษผู้สูงอายุเข้าแล้วสำหรับคนที่รับเป็นเงินสดจะต้องทำอย่างไร เพราะว่าเขายังไม่ได้รับเงินนะครับคำตอบจากเจ้าหน้าที่1วันเนี่ยก็คือเมื่อวานนะครับตอบตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เจ้าหน้าที่ตอบว่านะครับวันที่19เนี่ยเป็นวันที่จ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษให้กับผู้สูงอายุแล้วนะครับแล้วก็กรมบัญชีกลางเนี่ยได้มีการโอนเงินสด มาที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็มีติดแฮชแท็กว่ากดรับเงินก็ไม่ได้ ก็หมายถึงว่าคือกรมบัญชีกลางโอนมาที่คลังของอบต.หรือเทศบาลแต่เมื่อโอนมาแล้ว เทศบาลหรืออบต.เนี่ยยังไม่สามารถไปทำอะไรได้ไม่ว่าจะไปเบิกมาหรือว่าไปกดเงินสดมายังทำไม่ได้ นะครับบรรทัดต่อมาตรงกลาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังทำอะไรไม่ได้ ขั้นตอนก็คือต้องรอหนังสือจากกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยกรมกิจการผู้สูงอายุที่ผมโทรศัพท์ไปสอบถามบ่อยๆ แล้วก็สังกัดกระทรวงพม.ก็คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แจ้งมาที่กระทรวงมหาดไทยก่อน หลังจากนั้นก็รอให้กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นทำหนังสือแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการ แฮชแท็กรอแนวทางก่อนนะครับอันนี้คือเจ้าหน้าที่ ที่อยู่ในกลุ่มชมรมนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ พี่ทรงศักดิ์สวัสดีครับผม นะ นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมผู้สูงอายุที่รับเป็นเงินสด ที่อบต.นะหลักๆก็อบต.เทศบาลเนี่ยนะครับยังไม่ได้รับเงิน เหมือนที่กรณีเดียวกับคุณแม่ยายผมเนี่ยเพราะ การเบิกจ่ายของอบต.หรือเทศบาลหรือของท้องถิ่นนั้นยังไม่สามารถทำได้ ต้องรอหนังสือจาก หน่วยงานต้นสังกัดก็คือกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพม.แจ้งมาที่มหาดไทยหลังจากนั้นก็รอให้กรมส่งเสริม การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยทำหนังสือแจ้งผู้ว่า เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการ อาจจะกินระยะเวลาสัปดาห์2สัปดาห์ผมก็ไม่รู้ว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้จะได้เงินกันหรือเปล่า นะ อ่ะนี่คือ เหตุผลเบื้องต้นที่ผมไปหาข้อมูลมาให้ นะครับแล้วก็สอบถามน้องๆที่เคยทำงานที่เทศบาลด้วยกันมาก็ได้รับคำตอบ เป็นตามภาพนี้นะครับ เนาะ ส่วนคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับอย่างกรณีของคุณแม่ยายผมเนี่ยตอนนี้ไปทำ ไปหาหมอนะแล้วก็ ทำเรื่องที่จะขอรับบัตรผู้พิการหรือบัตรผู้ทุพพลภาพผู้ป่วยติดเตียง เพื่อที่จะรับเงินเบี้ยยังชีพของผู้พิการด้วย นะครับ ตอนนี้เนี่ยส่งเทศบาลอบต.เนี่ยส่งเอกสารไปที่พมจ.จังหวัดก็คือ กระทรวงพัฒนาสังคมจังหวัดเขาเรียกว่าสำนักงานพัฒนา และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ที่ศาลากลางจังหวัดนครปฐม ตอนนี้ก็น่าจะกินระยะเวลาเกือบ1 เดือนนะครับยังไม่ได้รับบัตร เมื่อบัตรส่งมาที่อบต.แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเอาบัตร ผู้พิการนั้นนะครับแล้วก็เอกสารที่ทาง อบต.เขาเตรียมให้ ไปเปิดบัญชีนะครับไปเปิดบัญชีธนาคาร เพื่อที่จะรับเงิน เบี้ยยังชีพทั้งของผู้สูงอายุและผู้พิการเข้าบัญชี เพราะฉะนั้นใครที่ ไม่มีบัญชีธนาคารหรือรับเป็นเงินสดเนี่ยแอดมินก็ต้องพยายามแนะนำนะแต่ถ้าท่านไม่เดือดร้อนในการที่จะรับเงินช้าหน่อยอันนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าท่านใดที่แบบอยากได้รับเงินแบบตรงไปตรงมาหรือว่าตรงวันที่เช่นกำหนดวันนี้ก็ได้วันนี้อาจจะเป็นเช้าเป็นสายเป็นบ่ายแต่ว่าได้วันที่ภาครัฐกำหนดเนี่ยก็แนะนำให้ไปเปิดบัญชีนะครับคำแนะนำก็คือให้ไปสอบถามที่อบต.เทศบาลสำนักงานเขตนะครับในพื้นที่ที่ท่านอยู่อาศัย นะอันนี้แจ้งเพิ่มเติมนะครับส่วนท่านใดที่อายุเพิ่งจะครบ60 ปีเพิ่งจะรับเบี้ยยังชีพหลังเดือนเมษายนท่านอาจจะได้ไม่เต็มนะครับของเดือนเมษาถ้าท่านมาอายุถ้าท่านรับเบี้ยยังชีพเดือนพฤษภาของเดือนเมษาท่านก็จะไม่ได้ถ้าท่านมารับเบี้ยยังชีพเดือนแรกเดือนมิถุนาของเมษากับพฤษภาท่านก็จะไม่ได้นะครับอันนี้คือ หลักเกณฑ์ที่เขาจะจ่ายเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้คือให้คนที่รับเบี้ยยังชีพ เป็นประจำอยู่แล้วนะครับจะเท่าไหร่ก็ตามเรทอัตรานั้นนะครับ ขอบพระคุณมากครับพี่ทรงศักดิ์นะเดี๋ยวก็อัปโหลดลงทางช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้ ก่อนที่จะไปคุยถึงเรื่องของ มิจฉาชีพเตือนภัยนะครับ แอดมินขออนุญาตพูดถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสักนิดหนึ่งนะครับ ในประเด็นที่จะต้องมาเน้นย้ำกันเพื่อหลีกเลี่ยงข่าวปลอมหรือว่าข่าวบิดเบือนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนะครับเหลือวันสำคัญวันอีกวันเดียวก็คือวันที่22นะครับ แล้วบังเอิญเนี่ยรู้สึกจะเป็นวันนี้20วันพุธใช่ไหมครับ21 22วันศุกร์นะครับ ก็จะ โอนเงินของผู้พิการนะครับผู้พิการเนี่ยจะได้เฉพาะผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เพิ่มอีก200บาทนะครับเข้าบัตรสวัสดิการในส่วนของ e-money หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ กดเป็นเงินสดได้รูดซื้อสินค้าได้นะครับสำหรับผู้สูงอายุสำหรับผู้พิการ นะวันที่22นะครับจะได้รับเหมือนเดิมเหมือนที่ท่านเคยได้รับมา แล้วก็จะได้รับไปจนถึงวันจนเดือนกันยายนนะครับส่วนจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรหรือไม่ก็ต้องรอผลของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับนี่คือ ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม เท่านั้นยังไม่พอนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับทุกวันที่1นะครับก็เหลืออีก2เดือนเนาะก็คือ1สิงหาแล้วก็1กันยานะครับท่านก็ยังได้รับสิทธิสวัสดิการเหมือนเดิมนะครับ200 300ยังได้ทุกวันที่1 1สิงหาก็ได้200 300 1กันยาก็ได้200 300เหมือนเดิมรวมถึงค่ายานพาหนะค่าโดยสารนะครับรถทัวร์รถไฟอย่างละ500ในกรุงเทพปริมณฑลก็มีรถไฟฟ้ารถเมล์ขสมกนะครับก็ยังใช้ได้อีก500นะครับส่วนในอนาคตตามที่รัฐมนตรีช่วยคลังเคย เสนอแนวนโยบายออกมาก็คือว่า ถ้าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับอาจจะมีการปรับเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของยานพาหนะเพราะเรื่องนี้กระทรวงการคลังทราบดีว่าการเดินทางข้ามจังหวัดมันไม่ได้มีขึ้นบ่อยแล้วยิ่งยุคที่แบบ โควิดระบาดมันก็ไม่มีใครอยากเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์ไม่ว่าจะเป็นรถไฟนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถยนต์ส่วนตัวรถยนต์ครอบครัวหรือรถของญาติแบบนั้นมันก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ซึ่งก็ ผ่านไปเฉยๆเดือนละ500 500จริงๆไม่ใช่เดือนละ500ด้วยรถไฟ500รถทัวร์500เดี๋ยวก็เดือนละ 1,000 คือไม่ได้ใช้เลย ทีนี้ทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาทราบไม่ใช่ไม่ทราบ แต่เพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการปรับเกณฑ์ตรงนี้ ซึ่งอนาคตนะครับตามที่รัฐมนตรีช่วยเคยให้ข้อมูลก็คืออาจจะใช้วิธีการ เปิดรับสมัคร รถยนต์สาธารณะให้เข้าร่วม โครงการธงฟ้าประชารัฐมากยิ่งขึ้นเช่นบัตรสวัสดิการสามารถใช้กับ แท็กซี่ได้ใช้กับวินมอเตอร์ไซค์ได้ใช้กับรถสองแถวตามจังหวัดเช่นรถแดงที่เชียงใหม่แบบนี้รถสองแถวแดงที่เชียงใหม่แบบนี้ ให้มันกว้างมากขึ้น นะครับให้มันใช้สิทธิ์กว้างมากขึ้นนะครับแต่ว่า อาจจะไม่ได้มีการโยกเอาไอ้เงินค่าโดยสารตรงนี้มาเป็นเงินรูดซื้อสินค้าซึ่งพวกเราเรียกร้องกันว่าทำไมไม่ปรับเงินค่ารูดสินค้า200 300เนี่ยให้ปรับให้มันขึ้นมาเยอะกว่านี้หน่อยอาจจะเป็นเดือนละ500 600หรือ400 500อย่างเงี้ยมันยังดู เขาเรียกว่าอะไรสอดคล้องกับ ค่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่มันเพิ่มขึ้น ใช่ไหมครับ <laughs> พี่ทรงศักดิ์ชมอยู่คนเดียวครับเพราะว่า ในเพจเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนมาติดตามสักเท่าไหร่เพราะว่าผมเพิ่งจะทำได้ไม่นานนะครับส่วนใหญ่ก็จะ เดี๋ยวไปคุยกันทาง YouTube นะครับขอบคุณพี่ทรงศักดิ์มาก นะครับอ่ะนั่นคือเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับชี้แจงให้ทราบ ส่วนวันไหนว่างๆก็เดี๋ยวเราจะมาเน้นย้ำนะครับ8คุณสมบัติผมก็ไม่อยากพูดบ่อยเพราะพูดบ่อยแล้วก็มันเรื่องเดิมๆวนซ้ำเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าขายข่าวเรียกยอดวิวเรื่องเดิมๆซ้ำๆคือมองผ่านๆฟังผ่านๆมันก็เหมือนดูดีอ่ะมันก็เหมือนกับอ๋อมาเน้นย้ำให้ดีเน้นย้ำให้แต่ถ้าพูดทุกวัน พูดเรื่องเดิมซ้ำๆเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเนี่ยอันนี้ผมมองว่ามันก็ไม่ต่างจากมิจฉาชีพแล้วในส่วนตัวผมนะเพราะในฐานะคำว่าสื่อมันก็ต้องหลากหลายอะข่าวที่สำคัญในแวดวงสังคมมีเยอะแยะไปหมด นะครับไอ้เรื่องเตือนภัยเรื่องเกร็ดความรู้เรื่องอะไรที่ประชาชนควรรู้มันมีเยอะแยะไปหมดยิ่งข่าวสารจากภาครัฐเนี่ย10กระทรวงมีอะไรบ้างนะครับถูกไหมเพราะฉะนั้นจะมาวนอยู่แต่เรื่องไอ้8คุณสมบัติลงทะเบียนเนี่ยผมว่าทุกวันทุกวันมันก็ดูจะกระไรอยู่ยกเว้นมีคำถามบางประเด็นที่อ้าวผมลืมพูดไป แล้วท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาอันนี้ก็ค่อยมาอันนี้อธิบายเน้นย้ำเพิ่มเติมกันนะครับ อ้าวทีนี้เราไปทิ้งท้ายนะครับกันเรื่องของ การเตือนภัยนะครับ การเตือนภัยนี่ อันดับแรก โดนกับตัวเองนะครับนี่แอดมินเอาขึ้นให้ดูนะอันดับแรกนะครับนี่เบอร์นี้ อันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตแวบมา นี่นะครับแล้วก็ตามด้วย อันนี้ นะครับ นี่อันนี้ตามด้วยอันนี้นะครับอันนี้แฟนช่องข่าวส่งเข้ามา แล้วก็ตามด้วย ของประกันสังคมนะครับเอาของประกันสังคมผมยังไม่ขยายเนาะเอาไว้ก่อนนี่มันใหญ่ไปนะครับ เอาย่อหน่อยของประกันสังคมย่อนิดนึง นะครับ อ่ะ นี่ครับ ข่าวเตือนภัยล่าสุดนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมีการทลายหรือว่าพยายามที่จะ ปราบปรามพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับแก๊งมิจฉาชีพต่างๆ แต่แล้วนะครับในช่วง ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมีการออกข่าวสำนักข่าวใหญ่ๆในประเทศเราเนี่ยนะครับออกข่าวว่าเจ้าที่ทลายแถวบางนาบ้างแถวอะไรบ้างนะครับเพราะว่า เขาเรียกอะไรล่ะเจ้าของเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น DTAC AIS True เหล่านี้ ก็มีการประสานกับเจ้าที่อปท.นะครับเพื่อทลาย มีพบ เขาเรียกอะไรพบสัญญาณผิดปกติที่มีการกระจายสัญญาณนะครับของ กลุ่มมิจฉาชีพนะครับก็เลย เป็นที่มา ของการบุกไปทลายนะครับที่แถวแถวบางนาแต่แล้วครับ เมื่อเช้าเนี่ยนะครับตามภาพซ้ายมือนะผมก็ได้รับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็รายงานไปว่า ทางกสทช.เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาแจ้งเตือนมานะครับว่าเบอร์โทรที่ขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวกแล้วก็ตามด้วยเลข697นะครับให้ท่านผู้ชมดู3ตัวหน้านะเครื่องหมายบวกแล้วก็ตามด้วย697ถ้าเลขนี้ขึ้นต้นแบบนี้ถ้าเห็นแบบนี้ไม่ต้องไปกดรับครับกดวางไปเลยกดวางแล้วกดบล็อกกดลบไปเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเบอร์ของคนที่ เขาไม่ใช่เป็นเบอร์ในประเทศและก็ไม่ได้เป็นเบอร์ที่ได้รับการลงทะเบียนมันเป็นเบอร์ที่มันใช้วิธีการยิงสัญญาณผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วโทรแบบข้ามประเทศ นะครับมันก็จะอ้างว่าเรามีของตกค้างอยู่ที่กรมศุลบ้างเราติดค้างภาษีบ้างแล้วแต่มันจะเลือกเพื่อทำให้เราเกิดความหวั่นกลัว นะครับไม่อยากโดนจับไม่อยากเสียค่าปรับมันก็จะให้เรากดตามนั้นตามนี้สุดท้าย แม้กระทั่งคนที่มีเงินนะตามที่ออกข่าวเนี่ยนะครับแม้กระทั่งคนที่มีเงินมีชื่อเสียงเนี่ยยังโดนหลอกโอนเงินเสียเป็นล้านๆนะครับกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องแจ้งเตือนกันนะครับทางภาพซ้ายมือคือเบอร์โทรนะครับขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวก697ไม่ต้องไปกดรับโดยเด็ดขาด นะครับ แล้วก็ขยับมาภาพตรงกลางนะครับอันนี้เป็น SMS นะครับในช่วงปี64 63 64เนี่ย อันนี้ผมเคยได้รับนะครับผมเคยได้รับแต่ หลังจากที่มีการกดบล็อกหมายเลขไปแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าภาพตรงกลางนะครับ เราจะเห็น เครื่องหมายคำว่า มีเมนูนะครับด้านบนที่เขาบอกว่าเพิ่มไปยังรายชื่อแล้วก็บล็อกหมายเลขบัญชีท่านผู้ชมต้องเลือกบล็อกหมายเลขนะครับ ต้องเลือกคำว่าบล็อกหมายเลข ข้อความมันก็จะมาประมาณนี้แหละครับคุณได้รับทุนสำรองโครงการประชารัฐ 50,000 บาท แล้วก็มีการคลิกลิงก์ นะครับมีการคลิกลิงก์ซึ่งอันเนี้ย ห้ามไปคลิกโดยเด็ดขาดหรือถ้าใครอยากลองคลิกเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องไปกรอกอะไรโดยเด็ดขาดนะครับแต่แนะนำคือไม่ต้องคลิก กดบล็อกหมายเลขกดลบข้อความทิ้งไปเลยนะครับนี่คือ แนะนำนะครับแนะนำนี่ท่านผู้ชมส่งมาถามผมเมื่อช่วง บ่ายๆของวันนี้นี่เองนะครับเป็นแฟนช่องข่าวที่ติดตามกันมานานพี่ดานะครับพี่ดาน่าจะอยู่ที่แถวศาลายานครปฐมเนี่ย นะครับก็ ทักเข้ามาถามก็คือนี่มิจฉาชีพแน่นอนนะครับแจ้งเตือนนะครับ แล้ว สุดท้ายท้ายสุดนะครับการแอบอ้างหน่วยงานภาครัฐนะครับขออนุญาต นำภาพนี้ขึ้นนะครับ การแอบอ้างหน่วยงานภาครัฐ ท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่า อันนี้เป็นข่าวแจ้งเตือนจาก ประกันสังคม นะครับมีการแจ้งเตือนว่านะครับ ข่าวเนี่ยคือมีการแชร์เห็นไหมครับเขาใช้หัวข้อว่าข่าวประกันสังคม ท่านผู้ชมดูนะหัวข้อข่าวนะครับโดยเขาใช้โลโก้เดี๋ยวผมแอดมินขออนุญาตขยาย ให้ดูเต็มจอไปเลยนี่ นะครับ นี่เห็นไหมครับเขาจะใช้หัวข้อครับว่าข่าวประกันสังคมแจกฟรีข้าวหอมข้าว อะไรอ่ะบ้านละ10ถุงเนี่ยนะครับเนี่ย แจกฟรีข้าวหอมบ้านละ10ถุงออกค่าจัดส่งเอง50บาท ทักแชทมารับข้าวสารได้เลยเห็นไหมครับ เขาก็จะให้เราโอนเนี่ยค่าจัดส่งคนละ50บาท แล้วท่านผู้ชมคิดดูว่า100คนคนละ50เท่าไหร่200คนคูณ50เท่าไหร่ เป็นพันคนคนละ50บาทเท่าไหร่โดยที่มันไม่ต้องทำอะไรเลยนะไอ้พวกมิจฉาชีพ นิสัยเลวทรามต่ำช้าพวกนี้เนี่ย เงิน50บาทมันอาจจะดูน้อยนิดแต่ถ้าหลายสิบหลายร้อยหลายพันคนเนี่ยพวกมันสบายครับเปไปเลยแหละ นะเพราะนั้นแจ้งเตือนกันด้วยนะครับข่าวนี่แอบอ้างว่าประกันสังคมแจกข้าวหอม บ้านละ10ถุงแล้วก็ให้เราเนี่ยออกค่าจัดส่งเองคนละ50บาท นะครับอันนี้เป็นข่าวแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ล่าสุดจากทางประกันสังคมนะครับ ซึ่งก็มีการแอบอ้างเอาโลโก้ของสำนักงานประกันสังคมไปใช้ นะครับ วันนี้ก็ ประมาณเท่านี้นะครับ ข่าวสารที่เอามาฝากแล้วก็ทิ้งท้ายเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ตอนนี้ออกประกาศน่าจะเป็นฉบับที่ 4 ที่ 5 แล้ว นะครับ เรื่องพายุมรสุมถล่มไทยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ แต่ที่แอดมินเนี่ยตกตั้งแต่ค่ำบ่ายเมื่อวานบ่ายเย็นเมื่อวานนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ 20 ถึง 24 เนี่ยก็ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศแจ้งเตือนจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ให้ดีว่าจังหวัดพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยจะได้รับผลกระทบจากมรสุม มากน้อยขนาดไหนนะครับ โดยเฉพาะท่านที่อยู่ใกล้อาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำใกล้ภูเขา ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ ยิ่งต้องติดตามข่าวสารจากภาครัฐอย่างใกล้ชิดนะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่ทรงศักดิ์ด้วยที่มาร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นทางเพจ Facebook Anews Time นะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการที่จะสนับสนุนช่องนะครับ ก็ยังสามารถอุดหนุนผลิตภัณฑ์สินค้าของทางช่องได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าเป็น สบู่กายาไวท์โซฟนะครับ ก้อนละ 29 บาท หรือตรีชฎาเอ็กต้าบอดี้เซรั่มนะครับ ซองละ 59 นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ยกกล่องเนี่ยมี 10 ซองนะครับ จากราคาเต็ม 590 รวมค่าส่งก็ 600 กว่าบาท แต่ทาง บริษัทตรีชฎาก็จัดโปรโมชั่นให้นะครับ ลดราคาเหลือเพียง 399 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ แอดไลน์หรือว่าโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยสอบถามหรือสั่งซื้อได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0929707118 นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ ปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกัน พบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time สวัสดีครับ